My name is blocbleak wav สวัสดีครับ
คนนี้หน่อยดิ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
โอ้เห็นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กสองคน เดี๋ยวเราวันนี้มีข่าวเด่นยิ่งใหญ่ เพราะวันนี้บอกนะครับ
วันนี้นะครับ เราดินดาเอียดแก้วนะครับ อินขอโทษขออภัยครับ จินดาเอียดแก้วนะครับร้องไห้อยู่ที่บ้านตอนนี้นะครับเขาไม่รู้
ไม่
แม่ไปยัง
ใช่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับในบ้านเขาอยู่นู่นนะครับ แล้วก็ซูมแบบ
ไกลๆเลยอะ
ซูมแบบ
ต้องแอบ
หมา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 นะครับขอไปแล้วนะครับ มันมีหมาคลิปมันจะสั้นๆหรือยาวๆก็ไม่รู้นะครับ มามามาพร้อมนะครับพร้อมนะครับ
แก้วนะครับขอเล่นอันนี้ได้ไหมครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเราซูมเข้าไปนะครับ มาหนึ่งถ่ายนะถ่ายน้องมาช่วยด้วยนะ เดี๋ยวเราจะส่งรถยนต์ไปนะครับ รถยนต์ไปสอดแนมว่าแม่ว่าผู้ใหญ่อยู่ไหมนะครับ เดี๋ยวจะส่องด้วยเฮ้ย
อยู่ครับ
โอเคครับไม่รู้ว่าผมเห็นหรือเปล่า
เออไม่เห็นเราเห็นแล้วอะนั่งอยู่อย่างนี้
ใช่นะครับ นั่งอยู่อย่างนั้นแล้วก็ร้องไห้นะครับ เดี๋ยวคุณถ่ายหน่อยนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
แบบนี้
นะครับนี่นะครับ ทุกคนเดินแล้วก็วิ่งหนีสิครับต้องรออะไรนะครับผม
คุณดูการ์ตูนการ์ตูนขอไอไปนะครับ เออการ์ตูนอ่ะ มันดูช่องหมีแข้งนะเอ้ยช่องการ์ตูนการ์ตูนนะการ์ตูนเออช่องการ์ตูนเออไม่ใช่
ใช่ครับจินดาเอียดแก้วนะครับ
เออจินดาเอียดแก้วอะดูการ์ตูนมันดูพวกตลกตลกนะครับเออเออนะครับเออนะครับเออดูแล้วเออนะครับ
เขารับนะครับบอมบุ้ม
เออถูกแล้วครับเออเฮ้ยมาแล้วเลยเออซีพูดเอ้ยซีเฮ้ยถูกแล้ว
อ่ะตุ๊กแกผมบ้องไง
อ่ะปั้น
ผมว่าเลขาไม่ได้ทำเงินให้ผมแน่เลยนะครับผม
น้องกดไลค์อ่ะบินก้าไปสองไลค์นะกดไลค์บินก้า
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าอย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ ที่จะดูคลิปนี้กันนะครับ <laughs> เดินหลับกันเลยนะครับอุ้ยอย่าเล่นกัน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 น้อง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 อย่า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 โอเคนะครับนี่แขกรับเชิญนะครับส่วนนี้ก็แขกรับเชิญเหมือนกันนะครับว้าวเดี๋ยวซูมให้นะครับว่ามันอยู่ไหน เห็นแน่ครับน้องมาเข้าไปนะครับโอ้ยนี่นะครับรองเท้า ไม่นะครับ โอเคนะครับ ถ้าอย่าลืมกดคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์วิดีโอเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บาย